พร้อมแล้วนะคะจะได้รับชมนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ขึ้นเวทีสง่างามมาก นะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับ การแสดงของโรงเรียน บ้านน้ำสร้างนางเผาผู้ถือป้ายเด็กชายอะไรครับนั่น <laughs> สุดยอดเลยครับนี่นำนำมวยไทยขึ้นบนเวทีเหมือนกับเรานำนักมวยขึ้นเวทียังไงอย่างนั้นแหละครับนี่นะครับดูลีลาท่าทางแล้ววันนี้จะต่อยหนักหรือต่อยเบาก็ต้องดูนะครับนี่ โอ้มีเตะตุ้ยใหญ่กันด้วยเลยฮะนะครับคุณครู
อ่าพร้อมแล้วนะคะอ่าพร้อมแล้วก็รายชื่อเดี๋ยวเราจะประกาศทีหลังนะคะหนูพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วใช่ไหมคะอ่าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงคีตะมวยไทยค่ะ
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกันรักใครรักจริงไม่คิดลอกฟันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน
สุดยอดมากๆเลยนะครับนี่โอ้ยผู้ถือป้าย
ค่ะ ก็ สุดยอดมากๆนะคะ
<laughs> มาแอบอยู่ด้านหลังนะครับชอบผู้ถือป้ายนะครับนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
นี่สุดยอดนะครับหล่อมาก
อ่า ถอย ค่ะถอยหลังนิดนึงลูกอ่าขยับมาตรงพรมแดงนะคะ
นี่ผมแดง
อ่านะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับคีตะมวยไทยเรามาดูนะคะคีตะมวยไทยที่ได้ชมนะคะมีทั้ง ลีลาที่ทะมัดทะแมงนะคะเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีจังหวะลีลาที่อ่อนช้อยนะคะก็ถือว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวนะคะของไทยของเรานะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะรายชื่อผู้ที่แสดงนะคะประกอบไปด้วยเด็กหญิงวนิดามโนรัตน์ค่ะคนไหนคะ
คนไหนครับ
อ่า
สวัสดีด้วยลูก
อ่าไหว้
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เออสวัสดีนะคะค่ะต่อไปนะคะเด็กหญิง วินิดาจำปาทองค่ะ
อ่าสวัสดีนะครับสวยๆ
เด็กหญิงสุภาพร สุภาวดีพานิชค่ะ เด็กหญิงปาริชัดเที่ยงพดุง เด็กหญิงขวัญจิลาสุนะ เด็กหญิงชาลิสาชาญเข้า เด็กหญิงพิชากรโคสวัสดิ์ เด็กชายธนบดีสดคมขำ และเด็กชายประภาวิทย์มีศรีค่ะ ฝึกซ้อมโดยนะคะ คุณครูอภิรักษ์บุตรลักษ์ค่ะ และอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการวิโรจน์รอดทองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับท่านทองสุขเกษรินะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะครับขึ้นมอบรางวัลให้กับเด็กๆนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่ารับรางวัล
โอ้รับรางวัลนะครับ นี่อ้าวทุกคนนะครับเรียนเชิญครับ
ทุกคนลูกรับรางวัลก่อนลูกนั่นหน้าเวทีนะคะมีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะมอบทุกคนเลยนะคะ
เออ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานนะคะที่ได้ทำการแสดงนะคะ ก็ถือว่าเป็นลีลาที่สวยงาม ศิลปะการป้องกันตัวโดยเฉพาะ นักเรียนหญิงผู้หญิงของเรานะคะที่จะต้องเรียนรู้ไว้นะคะใช้สำหรับการป้องกันตัวได้นะคะ
อ่ะนะครับ เรียนเชิญคุณเดชศักดิ์ด้วยด้านบนครับคุณครูเดชศักดิ์ มานะครับ เป็นตัวแทนนะครับ
ชอบคนถือป้ายมากเลยนะคะทำงานหนักที่สุด
บทท่านหัวจักสื่อคนถือป่ายอยู่ เดี๋ยวจะให้รายงานตัว <laughs> สงสัยคนนี้ก็จะไปท่าสีเหมือนกันนะครับ <laughs> ครับยืนเป็นเพื่อนนะครับให้กำลังใจนะครับ
เข้าแถวตรงๆลูกอ่านะคะจะได้สวยงามนะคะเพื่อถ่ายภาพนะคะ
อ่ะตรงๆนะครับตรงๆ ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับให้กำลังใจกับน้ำสร้างนะครับน้ำเขานี่คือ คีตะมวยไทยแล้วก็เดี่ยวครุยนะครับเดี่ยวครุยได้รางวัลนะครับระดับเหรียญเงินอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ
อ่านะครับจบไปแล้วสามชุดการแสดงสามโรงเรียนนะครับคุณครูนะครับเหลืออีกนะครับหลายโรงเรียนนะครับอ่าลำดับที่สี่
ค่ะ จากโรงเรียนบ้านธาตุค่ะบ้านธาตุท่าศึกษาวิทยานะคะ
จากโรงเรียนบ้านธาตุธาตุศึกษาวิทยานะครับอุ้ยมาเลยครับมาแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ โอ
เรียนเชิญเลยค้รับด้านบนเวทีเลยนะครับ นี่ วันนี้เรามีมีตุ้ยหนุยมามาแสดงบนเวทีด้วยนะครับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวจะได้รู้จักชื่อรู้จักหน้าค่าตานะครับหลังจากการแสดงเสร็จนะครับสวยงามมากวันนี้มาในชุดสีชมพูนะครับอ้าวจัด ระเบียบของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะ
อ่านะครับ พร้อมพร้อมยังครับโอ้จัดก่อน
อ่าตอนนี้กำลังจัด blocking นะคะ ว่าจะยืนตรงไหน แต่ดูหน้าตาน่ารักมากนะคะ บ้องแบลทั้งนั้นเลยนะคะ อ่า พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วใช่ไหมคะ อ่าพร้อมนะคะ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงจากโรงเรียนบ้านธาตุท่าศึกษาวิทยาค่ะ
เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดลอกฟันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีเมียไปพ้นถ้าผัวรู้ว่าสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นหน้าพายแข่งแหล่งเรื่องเพื่อนนะพวกเพื่อนอยู่รอ คอยส่องทุกเช้า อาบรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวมาคนล่อ มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนนะหัวใจมันช้ำ แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนหล่อรักคนหล่อรักคนหล่อแต่ผัวถือมีดงอถือมีดงอถือมีดงอเลยไม่ขอรักใคร และรักผัวคนเดียว ที่อรอ นะ ยอมยอ ไม่ได้เจ้าชู้และก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครใส่มันล่อว่าผัวฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่ากิน อัพรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวมาคนลอ มากดหัวใจขอไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนนะหัวใจมันช้ำ แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนหล่อรักคนหล่อรักคนหล่อแต่ผัวถือมีดงอถือมีดงอถือมีดงอเลยไม่พอรักใคร และรักผัวคนเดียว
น้องเฮ้ยอย่าอ่อนลอยอย่าอ่อนลอยอย่าอ่อนลอยไม่น่ารักเดี๋ยวถูกตีเดี๋ยวถูกตีเดี๋ยวถูกตีผัวน้องยาวมีอ๋อเอาขวดนมมาเลย ใส่น้องถึงใจง่าย น้องเฮ้ยอย่าดิกดิกอย่าดิกดิกอย่าดิกดิกหลุดดิกลายใจอย่าไล่ใจอย่าไล่ใจเที่ยวบ้าผู้ชาย ว่าหยุดได้แล้วแหละ ที่บ่าวเดินนะ ก็เพราะหวังดี
ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครใส่มันล้อว่าผัวชายอยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่ากิน
สุดสัวนะพี่น้องนี่นะครับเรียกเสียงฮือฮาได้นะครับนี่รอยยิ้มท่านผู้ชมเต็มไปหมดเลยนะครับนี่มาต่อแถวกันดีๆครับเดี๋ยวเราจะรอรับรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
จบ อ่า รับ อ่าเชิญรับรางวัลลูกอ่า
ผมชอบคนนี้นะครับนี่ผมชอบคนนี้
มาเลยค่ะ เข้าแถวเลยนะคะรับรางวัลค่ะ
<laughs> อ้าวรับรางวัลนะครับ
รับทุกคนนะคะเป็นการแสดงนะคะโอ้โห
ครับครับ
อนาคตแดนเซอร์เงินล้านนะคะโอ้
กาฟิลกาฟิลรับแล้วก็รางวัลมาแจกเพื่อนด้วยลูกนี่นะครับนี่
ทิปหน้าเวทีเยอะมากนะคะตอนนี้นะคะ
รับแล้วไปแจกเพื่อนนะคะให้ทุกคนนะตัวนี้นะโอเคนะครับ
รับทุกคนนะคะรับทุกคน
นี่นะครับ
มองจากจอนะคะเหมือนระเบียบวาทศิลป์เลยนะคะ
สร้าง <laughs> ยังไงอย่างนั้นครับ
เอล ห้าจี นะคะโอ้
เอวครูนะครับเอวเด็กขนาดนี้เอวครูจะขนาดไหนนะครับ <laughs> นี่นะครับ
สุดยอดนะคะสุดยอดมากๆเลยน่ารักนะคะสมวัยมากนะคะ
วันนี้ได้มาสร้างสีสันนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าได้บุญนะครับนี่เด็กๆของเรานะครับอยากจะรู้จักชื่อนะครับหน้าค่าตาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวเองนะครับว่าอยู่ชื่ออะไรแล้วก็อยู่ชั้นอะไรนะครับ
เห็นการแสดงแล้วเราจะมาฟังเสียงใช่ไหมคะจะให้แนะนำตนเองนะคะ
ครับอยากจะฟังเสียงนะครับ คุณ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 ตาคุณคุณปู่นั่งอยู่นู่นคุณปู่
ครบครบทุกคนหรือยังคะโอ้
<laughs> นี่
นะคะติปหนักมากนะคะ อ่าเสร็จแล้วอ่ามาตรงพรมแดงลูก่อ่าขยับมานะลูกขยับมานะคะ
อามายืนด้านหลังทีนี้ถอยมาถอยมานะครับ
เดี๋ยวทีนี้
พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆนั้นได้แนะนำตัวเอง
อ่านะคะ
ชื่ออะไรชื่อเล่นอะไรแล้วก็อยู่ชั้นไหนนะครับอ้าวคนแรกเลยครับ
อ่ะ พร้อมแล้วนะคะคนแรก
สวัสดีค่ะ
อ่า
ดังๆดังๆ
หนูชื่อเด็กหญิงอนุธิดามณีวันค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
อ่าชั้นปสองนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสริยาชัยทอง อยู่ชั้นประถมนักศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
โอ้ปีที่หนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชยากิ่งแก้ว อยู่ชั้นประถมนักศึกษาปีที่สามค่ะ
มีสามหนึ่งสองสามตัวเท่ากัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิญญดาอุ่น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
ปสามค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธัญดาจันน้อย อยู่ชั้นประถมนักศึกษาปีที่สองค่ะ
อ่าปสองนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาทศทองค่ะ
ชั้นอนุบาลอะไรคะ
อนุบาลสามค่ะ
อนุบาลสามโอ้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัทยาสุสวยอยู่ชั้นประถมนักศึกษาปีที่สามค่ะ
ตัวตึง
ดูคนนี้ดูคนนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิสุภาแสงนวลอยู่ชั้นอนุบาลสองค่ะ
โอ้นะครับ
อนุบาลสองนะครับนี่นะครับ
อนุบาลถึงปสามนะคะชุดการแสดงนี้นะคะ
<laughs> นะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองศิวะแสงนวลนะครับขึ้นบนเวทีมอบรางวัลให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้การบัญชาสุริยะสุประเสริฐนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบรรทัดท่าศึกษาวิทยานะครับด้านบนเวทีนะครับเรียนเชิญครับ นี่คือน้องไอซ์นะครับนี่นะครับเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเต้นนะครับเดี๋ยวก็ สีสมหวังออนทัวร์ติดต่อไว้แล้วนะครับว่าจะให้เป็นแดนเซอร์นะครับ <laughs> นะครับ
แดนเซอร์เงินล้านของเรานะคะเต้นลีลาขนาด
ตรงกลางนะครับ
ขนาดใบเท่านี้นะคะยังเต้นได้ขนาดนี้นะคะค่ะขยับ
ขยับหน่อยลูกขยับหน่อย
ตรงกลางนิดนึงลูกตรงกลางนะคะขยับนิดนึงทางไหนดี
ก็ท่านรองศิวะแสงนวลนะครับเป็นเกียรติมอบนะครับ รางวัลให้กับการแสดงชุดนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณท่านรองนะครับแล้วก็ท่านผู้บริการขอบพระคุณมากนะครับ อ่าเด็กๆนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะให้กับนักแสดงตัวจิ๋วของเรานะคะจากโรงเรียนบ้านท่าท่าศึกษาวิทยานะคะ
เสร็จ อีกสักครั้งหนึ่งครับนี่คือนะครับ ครับ ก็ฝึกซ้อมโดยทีมงานนะครับคณะคุณครูโรงเรียนบ้านธาตุนะครับ
ค่ะก็ผ่านไปนะคะการแสดงที่ถือว่าสร้างสีสันนะคะสนุกสนานนะคะลีลาน่ารักของอานักเรียนนะคะจากโรงเรียนบ้านท่าท่าศึกษาวิทยานะคะค่ะเราก็การแสดงของเรามาครึ่งทางแล้วนะคะผ่านไปแล้วสี่โรงเรียนนะคะ